มาครับทุกท่านเราก็มาต่อด้วยนะฮะเกม Call of Duty World War II นะครับในตอนที่ 2 มาห่างหายไปนานมั้ง <laughs> มาฮะผมก็เคยเล่นจนจบไปแล้วนะฮะมา Operation Cobra นะฮะ
It's 7 weeks since D-Day.
นี่ก็ 7 สัปดาห์แล้วหลังจากวันดีเดย์
To break out of Normandy, we're pushing inland to secure Marigny.
เพื่อที่จะออก จากนอร์มันดีเราต้องเข้ายึดมารินเย่
That's how we'll control the roadways and plow across France to Paris.
และเข้าควบคุมถนน เส้นทางหลักสู่ปารีส การปลดปล่อยใกล้เข้ามา ถึงแล้ว
Liberation's coming soon.
โอ้มันฮะ ไปครับเริ่ม mission กันใหม่ ไปวีเกมนะฮะ
Me and the fellas,
ผมกับเพื่อนๆนั้นก็โอ
I'd say we're doing pretty good.
เคดี แต่ มันก็ยังดีไม่พอสำหรับจ่าเพียสัน
Not good enough for Pearson. Nothing is.
ไม่มีอะไรดีสำหรับเขาเลย
Maybe I'll get home by Christmas with a couple medals on my chest.
ผมอาจจะ ได้กลับบ้านก่อน คริสต์มาสพร้อมกับเหรียญกล้าหาญ
But first,
แต่ก่อนอื่นเราต้อง เข้ายึดมารินเย่ให้ได้ก่อนเอ้ยช
we gotta take Marigny.
มอวิ่งต่อยกับมารินต้าชมอวิ่งทำมาริต้าน็อกแน่ๆ
Schmeling versus LaMotta. Schmeling would have KO'd LaMotta. No way.
ไม่มี ทาง
And Schmeling's a Nazi.
สมอวิ่งเป็นนา ซี เขาจะยิงทันทีที่
I'd shoot him in a heartbeat.
เห็นเลยแหละ
Now, they made him the poster boy. That guy didn't have a choice.
เฮ้ยเขามีตัวเลือกทั้งที่ไหน วะ
We all got a choice.
พวกเราทุกคนล้วนมีตัวเลือกนะเพื่อน
Oh, that's enough now.
เฮ้ยเลิก โม้ได้แล้วนะ
Right.
ว่าถ้าหลุย กับซูการเรโนบิสันอะถ้าคุย
What about Lewis versus Sugar Ray Robinson?
If we're talking 1938, Lewis Robinson wins hands down.
กันในปี 1938 แล้วก็โรบิน สันชนะแน่ๆ เฮ้
Hey!
ยกลับมาจะได้นะเพื่อน
I thought you were out another week.
คิดว่าต้องนอนอีก สักอาทิตย์ซะแล้ว
Not after I heard a bunch of tough SOBs were about to take Marigny.
ฉันได้ข่าว ว่าจะมีคนไปยึดมาวินเย่
Yeah, well, playbook's working.
แม้ก็ถ้าเป็นไปตาม แผนว่าจะได้กลับบ้านก่อนคริสต์มาสอะนะ
This rate, we'll be home by Christmas. Don't just stand there, let's see.
นี่นายกะจะยืนเฉยๆเป็นไงฮะขอดูแผลหน่อยก็ได้
Not bad, eh?
ไม่แย่ใช่ไหม
I've seen worse.
แย่กว่านี้ก็เคย เห็นมาแล้ว
Glad to have you back, Private.
ฉันดีใจนะ ที่นายกลับมาพลทหาร
Good to be back, sir.
ยินดีที่ได้กลับมาครับท่านเอาล่ะ
All right, fellas.
ทุกคน
Got a unique opportunity here.
ตอนนี้พวกเรามีโอกาสดีๆ แล้ว
This is our
นี่ คือโอกาสที่เราจะแหกนอร์มังดี
Won't be easy.
แล้วมันจะไม่ง่าย และมันถูก
The hedgerows are heavily defended, and we got reports of Kraut armor in the air.
ป้องกันอย่างแน่นหนา ด้วยยานเกราะของ พวกเยอรมัน
But if we can hold and secure Marigny,
ถ้าเรายึดมารินเย่ได้ก็ถนนก็จะเป็นของเรา
we own the roadways. And if Zussman can take a knife in the gut and come out swinging,
และการ ที่ซุสแมนโดนแทงแล้วขึ้นมาซ่าแบบนี้ ได้ต่อผมคิดว่านี่แหละเป็นวางที่ดีของ
I like our odds just fine.
เรา
I always bet on a winner, sir.
ฮะผม อยู่ข้างคนชนะเสมอครับท่าน
For Turner,
สำหรับเทอร์เนอร์ แล้วเขามักจะ
shielding us is his noble calling.
ให้ขวัญกำลังใจเราอยู่เสมอ
Let's move!
ไปกันเถอะ
War just has a habit of getting in the way.
แต่มัน ต่างอยู่กับอีกคนที่มักจะทำให้เราเสียขวัญอยู่เรื่อย ไม่ต้องถามนะครับว่าใคร เย้เล่นมันได้เพื่อนฮู้อย่ายอมฮู้ แหมคนที่ผมหมายถึงก็คือเพียสันนั่นเองฮะ โอ้ยวงวิเชต
All right, first platoon, we're rolling out.
เอาละหน่วยที่หนึ่งเตรียมตัวเคลื่อนพล
Go!
ได้ไปไป
Let's go!
นี่นะครับ โอ้โหวงวิเชต ผมไม่มั่นใจนะผมว่าผม boost สีเยอะไปหน่อยอ่ะมันเลยออกเหลืองๆแดงๆอ่ะผมไม่มั่นใจว่าผมจะ boost ยังไงดีผมก็เลยตั้งค่าแบบ setting ให้มัน balance ที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะฮะ นี่ผู้พันเดวิดสั่งเคลื่อนพลไปมาเย่บาบานะฮะ
Hey,
เฮ้ย
you know, a wound like this takes 8 weeks to heal.
นี่นายรู้ใช่ไหมว่าแผล แบบนี้กว่าจะหายสนิท ก็ต้อง 8 สัปดาห์ผมพร้อม
I'm ready, Sergeant.
ครับจ่า
You've got my word.
ผมสัญญาเลย
Oh, your word, huh?
โอ้คำสัญญาจากคุณกันเหรอฮะ
That don't mean shit to me.
มันไม่มีค่าอะไรกับผมทั้งนั้นแหละ
So you're good, huh?
แบบนี้นี่คือยังไหวใช่ไหม
I'm just fine and dandy, sir.
ผมก็ยังปกติดีนะครับท่าน
You got guts.
ใจเองได้บอกพลทหาร แต่จำไว้ว่ามันแดกไม่ได้
I just don't want to see it.
Tank's rolling!
รถถังกำลังเคลื่อนพล โอ้โหเพียสันแม่งโคตรดุเลย
Hang on tight, boys.
จับไว้แน่นๆนะเพื่อน เราจะต้องเคลื่อนพลละมีอะไรใหม่บ้างอ่ะฉันว่าเพียสันชอบนายนะ
Lion likes a steak.
ก็เหมือนกับสิงโตชอบเนื้อสเต็กใช่ไหม
Let's go, let's go!
ไปไป เปเรส ทอกจัดหัวสั่นเลย โอ้โหภาพอย่างเหลืองอะ <laughs> ไม่เจอกันนานนายโอเคใช่ไหมเพื่อน
Looks like you're holding up all right. How about yourself?
ใช่ฉันโอเคว่านายวะ
All the fun.
นายนี่ชอบทิ้งเพื่อนไปหาความสนุกจริงๆ เลย
Fun's not allowed under Pearson.
เพียสันไม่สนุกกับ นายแน่ๆ
You know why he's always writing you?
รู้ไหมทำไมเขาชอบเบี่ยงนาย
Pass.
แคสวินพาร์ทไงวะเพราะมีคนตายที่นั่นเยอะ
Article 15 and a promotion.
ใช่ จ่าแกโดน ลดยศด้วย
He had to be a hard ass, and his men paid the price.
ลูกน้อง ก็เลยรับกรรมแทนยังไงวะ
Fubar.
ภารกิจโคตรซวยแล้วก็การ สังหารหมู่
Nazis had no mercy.
นาซีมันไม่ เคยปาณี
Hell, we only survived because they didn't have time to seal the western exit.
เลย ที่พวกเรายัง รอดกันมาอยู่ก็เพราะ พวกมันไม่มีเวลามาปิดทางออก ทางทิศตะวันตกยังไงวะ
Almost lost everything thanks to that son of a bitch.
พวกเราเกือบจะตายกันหมดแล้วยังดีที่โชคช่วยเพราะว่าเทอร์เนอร์ยังไม่จบ
Turner still ain't over it.
กับเรื่องนี้เขาเนี่ยเป็นคนที่ช่วยจ่าให้ได้กลับ
Matter of fact, he was the one who wrote him up.
มา
Pearson figures if he makes you a model platoon,
เพีย สันก็เลยคิดว่าถ้าสมมติทำให้เราเป็น กองรบตัวอย่างได้ก็แกจะสบายใจแต่คนที่เหนื่อยก็
he'll get it slow. Only we're doing the scrubbing. Yeah,
คือพวกเรานะ
now you're getting it.
เข้าใจไปแบบเพื่อนเพราะอย่างนี้ไงเขาเลย
That's why he's never gonna give up.
ไม่ยอมแพ้
He killed to have it removed.
เขาฆ่าเพื่อลบล้าง
You know what I kill for?
แล้วดูไหมฉันฆ่าเพื่ออะไร
Grub. You just had supper.
ฉันฆ่าเพื่อจะ ได้มีแดกไงแต่นายเพิ่งแดกไปนะ
Hey, shit on the shell doesn't count.
เอ้ยไออาหารที่ชายหาดฉันไม่นับเว้ยแม่งโคตรห่วย
How about barbecue, eh?
เฮ้ยแล้วชอบบาร์บีคิวไหม โอ้โหยาง สด
They never stood a chance.
พวกเขาไม่มีโอกาส รอดเลย
Guess another in the open casket.
ให้ตายสินี่มันโลงศพ
That's somebody's son.
ชัดๆเลยเขาอาจจะเป็นลูกหลานใครก็ไม่รู้นะ
Daniels is right.
เฮ้ยมันเป็นพวกเยอรมัน นะ
Not all bad.
เดนิเอลพูด ถูกพวกเยอรมันไม่ได้แย่ทุกคน
They did give us Mozart. All right,
เอออย่างน้อยมันก็มีเคเวอร์กับโมซาร์ทค่อยคุยกันได้หน่อยมาเรียเดนิทิส
Marlene Dietrich. Got the
<laughs> เฮ้ยมันยังมีสิ่งประดิษฐ์ด้วยนะเครื่องพิมพ์ไง
Frankfurters.
แฟรงก์เฟิร์ตคุยบ้าอะไรกันเนี่ย
You guys hear that?
นายได้ยินเสียงนั่นไหม
Headed this way.
เราไปมาตอนนั้นแล้วสตูกัด โอ้โหตรงเป้าเป๊ะ ให้ตายสิบีว่าทุกคนออกจากรถถัง โอ้โห อุ้ยรอดได้ไงวะสุดแมนมาโจมตีรถถังเฮ้ย ทุกคนออกจากถนนเราจะอ้อมไป เราต้องปกป้องรถถังเชียวแมนของเราเมื่อกี้ผมเห็นปืนต่อต้านอากาศยานมันยิงขึ้นไปเราต้องไปยึดปืนต่อต้านอากาศยานของพวกมันเพื่อไปสอยสตูกัสให้ร่วง MG อยู่ในบาร์ ทุกคนหมอบลง อุ้ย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  แขกแม่ง <laughs> อุ้ยสะบัดหมดเอ้ยแทง แม่ดันครับดันดัน ปาระเบิดแล้ว แม่ถ้าสมมติฉากไหนผมอ่านซับไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะฮะแม่มันไม่ได้เล่นนานแล้วซับแม่งไปโคตรไวเลย <laughs> ดันฮะ ดันไปที่บาร์ ไอ้พวกนี้ตายฮะโอ้โหแดเนียลมือแดงเลย <laughs> เลือดเต็มฮะ อัด เรียบร้อย โอ้โหเพียบ เพียบเลยด้านบน ผมจะยังไม่ไปนะครับยิงให้มันเคลียร์ก่อน โอเคใจเย็นเดี๋ยวเราค่อยบุกเข้าไปเราบุกได้อยู่แล้วนะฮะแต่ต้องใจเย็นก่อน ขอยาหน่อยซุสแมน สวยอุ้ยเห็นนะเห็นนะ โอ้โหด้านบนยังมีฮะ ยิงไม่โดนอ่ะ <laughs> มันมีคอยนิดนึงนะฮะ อุ้ยช่วยเพื่อนก่อนว้ายกระสุนไปกดปุ่มตัว R เฉยโอเคหัวแตกไป แม่ติดนิสัยวีโหวตมากครับจังหวะนี้ อุ้ยไม่โดนนี่โดนหัวอยู่ถ้าหมวกดีดก็แปลว่าโดนแน่นอน โอ้โหกระสุนจะหมด ไปฮะ ดันขึ้นมาด้านบน เอ้ย เอ้ย ไม่แทงแม่งเวียงตัว เราต้องดันไปกลางทุ่งนาเพื่อที่จะไปรวมพลกับรถถังของเรา มาฮะ เอา MG มา ผมมีวิธีของผมนะฮะบอกไว้ก่อน แม่ แต่วิธีนี้บอกไว้นะฮะถ้าเป็นชีวิตจริงมึงทำไม่ได้แน่นอนนะฮะเพราะแม่งโดนยิงตายห่าก่อน <laughs> ไปดันไปพวกมันเริ่มถอยแล้ว กูวิ่งกระโดด <laughs> นี่ครับผมจะมาตรงนี้ฮะแล้วก็ตั้งป้อมแม่งตรงนี้แหละใครเดินคุณโดน <laughs> นี่ครับพลังของเวียฮิตเลอร์ฮะMG แต่ข้อเสียคือแม่งกระสุนโคตรน้อยไป กระสุนมันน้อยไปหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นแบบ100 นัดเหมือน Battlefield ผมว่าแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> แม่ มา ไปต่อ ดันฮะ หมอบหมอบหมอบกระหน่ำครับกระหน่ำ เรียบร้อยหมดแล้ว มาเอาวาเฟิลดีกว่าเฮ้ยไม่จะเอาวาเฟิล แหมมันวิ่งไวฮะผมชอบดีไม่ใช่วิ่งไวคือมันเบามันรูดง่าย เทนเนอร์ขอกระสุนหน่อยครับป้อมปืนอยู่นั่นไงเราใกล้จะถึงแล้ว โอ้โห ให้ตายสิสตูกัสมันกำลังทำลายรถถังเรา เราต้องช่วย support พวกเขาไปยึดปืนต่อต้านอากาศยานหลังต้นไม้ <laughs> วินพันเขาจะให้เราไปยึดปืนต่อต้านอากาศยานหลังต้นไม้นะฮะมันอยู่หลังต้นไม้ ไปฮะนั่นไงปืนต่อต้านอากาศยานจัดการพวกเยอรมันแล้วก็ไปช่วยคุ้มกันรถถังของเรา ได้ฮะรอแป๊บหนึ่ง ไปฮะ มา เคาะแม่งวาเฟิลไถ เอาว่าใช้ปืนต่อต้านอากาศยานจัดการสตูกัสซะ มามันกำลังจะทำลายยานเกาะเราวิ่งจัดการมันแล้วโอเคโอเคแป๊บนึงนะ1 นาฬิกา วันโอคอกมาฮะสตูกัส JU เครื่องบินรบของเยอรมันนะฮะเครื่องทิ้งระเบิดมาฮะสอยต่อไป ก็ต้องยิงดักหน้าหน่อย ยิงได้ดีมากเลยแดเนียล ไอคนวิทยุมันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วิทยุของพวกเยอรมันฮะพวกมันมาอีกแล้ว คือมันน่าจะสงสัยอยู่นะ <laughs> ทำไมปืนพวกเดียวกันมายิงพวกเดียวกัน <laughs> มันยังไม่รู้นะครับว่าเรามาขโมยของเพื่อนมายิง ยิงได้ดี
They're on to us!
พวกมันกำลังมาสตูกัสดูตำแหน่งเราแล้ว
Direct hit!
จัดการมัน
It's going down!
มันล่วงแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
Coming in hot!
พวกมันกำลังมาด้านสูงด้านบน <laughs> ด้านสูงอะไรล่ะ แม่
Going down.
มันล่วงแล้วสวยเพียสันก็จะบอกว่าตลอดนะฮะ11 นาฬิกา 11 o'clock อ๋อตรงนี้ เรียบร้อยฮะ
That's all you got?
Not yet.
มันหมดหรือยังยัง3 นาฬิกาเอา มาแล้วฮะสตูกัสพวกมึงขนกันมาแต่ไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยเยอะไปเปล่าสตูกัส10 กว่าลำเลยเหรอ โอ้โหฝูงหนึ่งมีกี่ลำเนี่ย <laughs> มันเหลือ1 ลำ1 นาฬิกา1 นาฬิกาด้านสูงพวกมันเยอะเกินไปเปล่า เยอะจริง ด้านบน up top โอเค ยิงมันแดเนียลยิงแล้ว
Good job, Daniel.
ทำได้ดีมากแดเนียลพวกมันพังหมดแล้ว ร่วงหมดแล้วนะฮะ
Hey!
เฮ้ยเปเวส
Hey, Perez!
เฮ้ยเปเวสนายโอเคดีใช่ไหมเพื่อนเราถูกลอบโจมตีแต่ตอนนี้ไปล่อคืนวะ
My buddy Holdouts are dug in with
มีค่ายอยู่ด้านหน้าพร้อมปืนต่อต้านรถถังไปจัดการให้ทีเอาละเพียสันเอาทีมยิงไปแล้วหาตำแหน่งยิงสนับสนุนพอเคลียร์ปืนต่อต้านรถถังได้ผมจะนำกำลังหลักไปกับเปเวส
Team through the orchard to find an overwatch. You soften up the packs. I'll lead the main assault with
Daniel, Zussman, you're with me.
โอเค ครับ เดนิเอลซุสแมนมากับผม อ้าวไปกับเพียสันฮะ ไปครับจ่า
Hey, Perez says Pack 38.
เมื่อกี้ฉันได้ยินเปเวสพูดถึงแพ็ค
Hell's that?
38 มันคืออะไรอ่ะปืนใหญ่
German artillery.
จอดรถถังของพวกเยอรมันไงวะ
Tank killer. Briefing?
นี่นายไม่อ่านตำราหรือไงฮะ
It's tank killers.
แล้วเราจะทำยังไงกับไอ้ปืนใหญ่บ้านี่อะฮะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยอ้าว <laughs>
It's one of ours.
นั่นไงพวกของเรา P47 Thunderbolt
P-47. Damn it.
ให้ ตายสิฉันน่าจะไปขึ้นปืนใหญ่ให้ไวกว่านี้
Wish I would have gotten to that flak gun sooner. Can't blame yourself.
ดูแลตัวเองก่อนเถอะ โอ้โห
Those are civilians.
P47 ร่วงเอ้ยนี่มันพลเรือนนี่
This is a war crime.
นี่มันสงครามชัดๆเลย
We're fighting Nazis.
ก็ใช่นะสิเรากำลังต่อสู้กับพวกนาซีนะ
Over here. We've got a vantage point.
ทางนี้ทุกคนเจอจุดซุ่มยิงแล้ว
Get out your binoculars.
หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมา นั่นเปเรสกับพรรคพวก
They're heading right into hell.
เขากำลังแหกนรกกันอยู่
We gotta hit those pack operators hard.
เราต้องจัดการพลปืนใหญ่ทิ้ง
Everyone open fire!
ทุกคนเปิดฉากยิงชอบคำนี้จริงๆเลย เดนิเอลจัดการไอ้สองคนที่มันคุมป้อมปืน แม่ open fire ฮะ มาฮะเดนิเอลใช้ sniper rifle จัดการแพ็ค38ให้ได้ มาฮะบวก แม่ มันจะยิงสกัดไม่ให้รถถังออกไปนะฮะ มาดิ เดี๋ยวเราค่อยไปบวกด้านล่างนะฮะนี่หมวกหลุดไปมึง เอ้ย แป๊บนะฮะขออนุญาต reload ก่อน <laughs> บอกตำแหน่งนี่ไปนี่เอามี
Point him out, Sergeant.
wallhack ฮะเพียสันบอกตำแหน่ง เอ้ยโอ้โหพลาด ไม่สนนะไม่สนนะลงไปบวกแล้วฮะลงไปบูละ ว่าไงพี่กูมี wallhack เอ้าแม่งไม่ตายอึดจังวะ แม่กระสุนมันเบาจริง ถ้ามี MG สักกระบอกนะ ไถตรงนี้ตุ่ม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 อ่ะ ค่อยๆหยอดครับค่อยๆหยอด ไป โดด อุ้ยอุ้ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ย พยายามเล็งหัวฮะ ยิงตัวแม่งไม่ตายอุ้ยไอ้แน่นเกาะ อู้พี่แน่นพี่แน่นยังไม่ตาย อัดผมชอบปืนมันอ่ะ MG15 ผมต้องการด่วนเราไม่มี MG12 แต่เราจะเอา MG45 นะฮะพื้นที่เคลียร์แล้วทุกคนระวังด้วยว่าถังฝั่งเรากำลังข้ามมา มาแล้วฮะเชลแมน
Another enemy position.
ตำแหน่งศัตรูอยู่อีกจุดหนึ่ง
Here.
หลังแนวพุ่มไม้เราต้องหลบหลังรถถังทุกคนตามมาเข้ามาให้ไว อยู่หลังรถถังไว้ ทำไมศพมันแปลกๆเฮ้ย นายตายท่ายากกว่าเพื่อน <laughs> ทุกคนหลบหลังรถถังโอเคโอเคเอาโลใจเย็นนะใจเย็นนะมาดูศพเฉยๆ เอาละเรามาใช้รถถังให้เป็นประโยชน์กันดีกว่า รถถังทุกคันดันไปด้านหน้า MG42 อยู่หลังรถถังไว้ ใช้รถถังไปกันบัง พวกเยอรมันมันผุดมาจากหลุมเพียบเลยหลุมเพาะนะฮะ โอ้โหมา MG15 ใช้คุ้มมากแต่วีโบดนานจัดนะฮะ ทุกคนจัดการพลปืน MG42 ยิง มาดิ มาผมเข้าไปเคลียร์ไปนะผมเข้าไปเคลียร์ไปนะ ชีวิตจริงมาแบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย อุ้ย เคาะแม่ง แม่เขาบอกว่าอยู่กับรถถังนะครับแต่เราไม่ เฮ้ย MG ขอก่อนขอก่อนขอก่อนของดีฮะของดีประจำตำบลนะฮะ ไปดันต่อดันต่อ โอ้โหเพื่อนเราบอบรอเลย พวกเยอรมันมันถอยมาแล้ว ทุกคนดันต่อไป อย่างนั้นแหละไอ้พวกเยอรมันถอยไปสักจะขยี้มึงให้แหลกเลย ทุกคนดันต่อ ดันดันดันไปฮะรถถังเราดันสุดๆอะ อุ้ย MG ไป20 นัดมันมาแล้วอุ้ย เชียวแมนร่วงรถถังเราร่วงแล้วให้ตายสิด้านหน้ามีปืนต่อต้านรถถัง เรายังไปต่อไม่ได้จะกูจะจัดการปืนต่อต้านรถถัง ขึ้นที่สูงก็ไปจัดการพลต่อต้านรถถัง ไอ้พวกที่มันคุมปืนต่อต้านรถถังนั่นนะฮะ เดนิเอลเร็วเข้าเราต้องขึ้นไปบนบาร์ กูขึ้นมาแล้ว เดนิเอลหยิบปืน sniper มาจัดการพลคุมปืนต่อต้านรถถังซะ โอเคเห็นนะฮะ อุ้มเรียบร้อยโอ้โหไอ้นี่ MG โอ้ยโอ้ยโดนยิงฮะมันสั่นมันสั่น เอ้ย สวยยิงได้ดีมากแดเนียล เอาวะทุกคนเตรียมตัวเคลื่อนพล แหมแป๊บนึงนะ ขอบคุณสำหรับการยิง support แดเนียลเปเวสพูดนะฮะ โอเคเงียบอะ เงียบยัง รถถังทุกคันยิงอัดหลุมเพาะซะ โอ้โห ถล่มกันมันฮะไป
Throw the grenade! Get your men
<laughs> ปาเบิดไปแล้ว
clear those trenches!
เพสันเรากำลังเคลียร์พื้นที่นี้แล้วเอาวะทุกคนดันไป พื้นที่เคลียร์มานะฮะ พวกมันยอมแพ้แล้วอย่ายิงโอเคหมอบลง เรียบร้อยฮะมันหมอบแล้ว ทุกคนอย่ายิงพวกเยอรมันยอมแพ้แล้วเพสันมันพูดนะ เฮ้ยนั่นผู้หมวดเทอร์เนอร์นี่เขายังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นเรื่องที่ดี
Lieutenant.
ผู้หมวดครับ
Hold on.
เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้พันมา
CO approaching!
โอ้โหเชฟเฟิร์ดปะเนี่ยไม่ใช่
All right, listen up.
เอาวะทุกคนฟังผม
Charlie Company's under assault near the church.
หน่วยชาวีถูกยิงถล่มอยู่ที่โบสถ์เขาต้องการกระสุนแล้วก็การ
They need ammo, fire support.
support
Send a squad immediately.
นั่นคือหน้าที่ของพวก คุณ
Sir, we're already stretched pretty thin.
ท่านครับแต่ตอนนี้คนของเรา เหลือน้อยมากเลยนะครับ
Then stretch thinner.
งั้นก็ทำให้มันน้อยลงอีกสิครับท่าน <laughs> โอ้ยไอ้ <laughs> บ้าเอ้ย
We can take the Jeep, but we're gonna need armored support.
เราเอารถ จี๊ปไปก็ได้นะแต่ว่าเราต้องการ support จากยาน เกราะนั่นแหละแผนเราเปเรส
That's the plan. Perez!
จ่า เพสันกับทีมของเขาจะตามคุณไปเฮ้ย
Pearson will follow you with the squad.
ผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
Can't do it. Just got orders from Colin.
ผมเพิ่งได้คำสั่งมาจากคอริน
We're heading west with the 11th.
ผมต้องไปทางตะวันตกกับหน่วยที่11ป่าเอ้ย
Boys are running out of time.
คนพวกนั้นมีเวลาไม่มาก นะ
You're on your own. Take the jeeps and head out.
ให้ตายสิเรา ต้องจัดการกันเองแล้วเอารถจี๊ปแล้วไปเว้ย ไป
All right, snap to it.
เอาละทุกคนตอนนี้หน่วยชา ลีกำลังอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วเราต้องรีบไปช่วยพวกเขาไปไป
Charlie's up shit creek and we're the paddle. Let's go.
มาฮะ ไป
Hey, which way to Marigny?
เฮ้ยทางไปเมริเย่มันทางไหนเนี่ย
Follow this road to the next village over.
ตามทางไปเลยหมู่บ้านด้านหน้านี่เอง
Then turn comes, Charlie!
เฮ้ยเดี๋ยวระวังหน่อยสิ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
Road splits up ahead.
ด้านหน้ามีทางแยก แซงเหรอ
Keep an eye out for retreating Krauts.
<laughs> ระวังพวกเยอรมันที่ถอนกำลังด้วย
Charlie
พวกมันจะเดินผ่านตำแหน่งของชาลี
Swing left.
เบี่ยงซ้าย โอ้ยมันยิงมันยิง ระวัง เดนิเอล เยอรมันอยู่ด้านหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปต่อเร็วโอ้โหโอ้ยโอ้ย ไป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  ทางขวาโอ้ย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  รถถังแพนเซอร์ระวัง เฮ้ยเราถูกยิงเราถูกยิง ใกล้ถึงแล้ว รอแป๊บนึง ทางไหนวะเนี่ยตรงไปเลยตรงไปเลย ทนนานกว่านี้ไม่ได้แล้วเว้ยโอเค ขวามาขวาก็ขวา ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยโอเคเอาขวาอีกรอบสุดแมนมึงนำทางกูดีๆ บ้าเอ้ย
Suspect! Grab the wheel!
ซุสแมนขับ ต่อที
I'm getting on the gun!
เดี๋ยวฉันจะคุมป้อมปืนเองโอเคเพื่อนรถจี๊ปข้าศึก
Cheap!
มาฮะตาย
Can't hold them much longer!
เฮ้ยฉันทนรออีกนานไม่ได้แล้วชาลีพวกเราก็จะไปถึงให้ตายสี่ถนนถูกบล็อก อย่าไปสนชนแม่งเลย ศัตรูอยู่รอบบ้านแป๊บนึงนะ โอ้โหตอนนี้ทีมชาลียังชิบหายกันอยู่นะฮะแล้วเราก็มาช่วยตาม step <laughs> ยิงดักไว้ หัวมุมถนนเรียบร้อยฮะไม่รอด อีกนิดเดียวแข็งใจไว้จะถึงแล้ว ทีมชาลีอยู่ในบ้าน พวกมันกำลังล้อมบ้านไว้อยู่ ไปที่รอบๆ โอ้โหโคตรเยอะ ทางซ้าย ทำได้แค่นี้วะไอ้พวกเยอรมัน ยิงก่อนเลยไอ้พวกผู้พันเนี่ย <laughs> พวกมันถอนกำลังแล้ว ดันพวกมันกลับไป
Set up a perimeter by the road.
เอาวะทุกคนตั้งแนวป้องกันอยู่ตรงถนน อัดฮะ พื้นที่เคลียร์ เรียบร้อยฮะยิงถังน้ำมันเล่น <laughs> ไงต่ออ่ะ
Rally up!
เอาวะทุกคน
We gotta stop meeting like this.
เจอกันทีไร มีเรื่องตลอดเลยนะ
Don't you be going soft on me, Murphy.
อย่ามาใจเสาะ นะเมอร์ฟี่
Well, thanks for showing up when you did.
ยังไงก็ขอบคุณที่มาช่วยแล้วกัน
Thank Captain Davis. It was his orders.
ไปขอบคุณผู้พันเดวิดเถอะมันเป็นคำสั่งของท่าน
Okay.
เอาละ จาก สภาพนี้ที่ผมดูแล้วพวกเราคงจะบุกต่อไม่ไหว
It's too late to press on.
วะ
Looks like you boys got a reprieve.
พวกคุณไปพักซะ
Excuse me, Sergeant.
ขอโทษนะครับท่าน
Isn't half the Kraut army on the other side of those buildings?
ว่าไง มันมีกองทัพของพวกเยอรมัน อยู่อีกข้างของตึกนี้
Shouldn't we find a
นะครับผมว่าเราน่าจะหาที่ตั้งแคมป์ที่ดีกว่านี้
better place to set up a perimeter?
ได้นะฮะ
Sure, Private, why don't you book us a room at the Ritz?
ใช่แล้วพลทหารว่าแต่แถวนี้มีโรงแรม5 ดาวไหมอะฮะ ท่านครับ
He's scared is all.
เขาก็แค่กลัวหน่อยครับแล้วทำไมนายต้องสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่นด้วยอะฮะเอาตัวเองให้มันรอดก่อนดีไหม
Why don't you worry about your own problem? The guy outside is going to hold up tomorrow.
I'm right as rain, Sergeant.
ผมเอาตัวรอดได้อยู่แล้วครับท่าน
Daniels,
แดเนียล
why don't you watch him?
ดูแลเพื่อนคุณดีๆหน่อย นะ
The only thing more dangerous to him than me is pride.
สิ่งที่น่า กลัวยิ่งกว่าศัตรูก็คือความคิดของเขา
Rest up, boys.
เอามาดูทุกคน
Take Marigny at first light.
ไปพัก ซะตอนเช้าเราจะไปยึดมาเรนเย่โอ้โหเพสันมันโคตรจิกเลยอะ
Can't believe I'm fighting alongside Zussman again.
ผมแทบจะไม่อยากจะ เชื่อเลย ว่าผมจะ ได้ร่วมรบกับซุสแมนอีกครั้ง
He's holding up all right, considering we've just blasted through miles of hedgerows.
เขาเริ่มจะหายดีแล้ว ดูจากการที่เราลุยมาด้วย กัน
You'd think Pearson might go a little easier on him.
นายอาจจะคิด ว่าเพียสันอาจจะทำให้มันง่าย
You'd be wrong.
แต่จริงๆแล้วพวกนายเนี่ยคิดผิดมหันต์เว้ยโอเคสำหรับ part นี้ถ้าแปลผิดยังไงพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับแหมลิ้นพันบ่อยมากบ๊ายบาย